Face Negotiation Theory Face แปลว่าหน้า Negotiation เจรจาต่อรองใช่ไหม theory ทฤษฎีนะคะ ทฤษฎีนี้ developed by Stella Ting Toomey ปี 1985 นะคะ ก็คือถูกสร้างขึ้นนะคะ ถูกพัฒนาโดยคนที่ชื่อ Stella Ting Toomey นะคะ วันนี้บรรยายโดยผศ.ดร. Proud อรุณรังสีเวชแล้วหนังสือที่ Proud อรุณรังสีเวชเนี่ย ได้ไปเจอมาเป็นครั้งแรกก็คือ Littlejohn and Frost ปี 2011 แล้วก็เลยมาค้นคว้าเพิ่มเพื่อจะมาบรรยายในครั้งนี้นะคะ อย่างแรกเราต้องรู้จักคำว่า face ก่อน face ปกติแปลว่าหน้า แต่ face ณที่นี้หมายถึง self image นะคะ ภาพลักษณ์ของเราเองใช่ไหมคะ presented to other นะคะ ที่เราจะแสดงต่อคนอื่นนะคะ ซึ่งรวมไปถึงอะไรคะ respect honor status connection and worth นะคะ respect ก็คือเคารพใช่ไหมคะ เราต้องการให้คนอื่นเคารพเรานะคะ honor นะคะ เกียรติยศชื่อเสียงนะคะ มี fame ด้วยใช่ไหมชื่อเสียง status สถานะ connection ก็เหมือนในภาษาไทยนะคะ connection เหมือนแบบว่าเรามีเส้นสายอะไรอย่างนี้นะคะ worth นะคะ ก็คือมีคุณค่านะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ face นะคะ face work Face work คือ communication to build protect and restore one's own face นะคะ Face work นะ work ทำงานว่า face การทำงานเกี่ยวกับหน้าตา อะไรประมาณนั้นนะคะ face work communication การสื่อสารคล้ายๆกับชื่อสาขาวิชานิเทศศาสตร์ใช่ไหมคะ communication การสื่อสารที่จะ build สร้าง protect ปกป้อง restore กู้นะกอบกู้คืนนะคะ one's own face เพื่อที่จะสร้างแล้วก็ปกป้องแล้วก็กู้หน้าคืนนะคะ หน้าของเราเอง one own face เดี๋ยวมาดูนะคะว่า face work นะคะอย่างแรกเลยนะคะ preventive face work นะคะ หรือ face saving ก็คือการ protect one's own face นะคะ ก็คือการปกป้องหน้าตาของตัวเองว่าเราติดต่อสื่อสารกับใคร เราก็อาจจะต้องพูดด้วยความสุภาพ แล้วก็เพื่อที่จะทำให้เราแบบว่าหน้าตาดูดีใช่ไหมเราต้องรักษาหน้าของเรานะคะก็โดยการพูดให้สุภาพ หรือว่าเราอาจจะต้องศึกษาข้อมูลอะไรบางอย่างมาใช่ไหมคะ เราต้องมี information seeking คล้ายๆกับในอะไรนะคะ uncertainty reduction theory ใช่ไหมคะ เพื่อที่พอเรามีอันนั้นทำให้ลดความไม่แน่นอนไม่แน่ใจด้วยนะคะ แล้วก็ information seeking ก็ยังสามารถทำให้อะไรนะ เราสามารถปกป้องหน้าตาตัวเองได้ก็เป็น face saving process ได้เช่นกันนะคะ แบบว่าเราไปคุยกับใครที่เราไม่รู้จัก แล้วเราก็มีข้อมูลตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ลด uncertainty ที่จะเสียหน้าได้นะคะ ต่อไป Face threatening acts หรือ face attack นะคะ อันนี้ก็ไม่ควรที่จะทำกับคนอื่นๆนะคะ เขาเรียกว่าการทำให้คนอื่นเสียหน้านะคะ Face threatening acts หรือ face attack ตัวอย่างเช่น e จุด e จุด e จุด g จุดนี่ก็คือตัวอย่างเช่นใช่ไหมคะ ignoring นะคะ สมมุติว่ามีคนที่เขาต้องการพูดกับเรานะคะ แล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เขาก็จะรีบมาหาเรา ปรากฏว่าเราทำยังไง ไม่สนใจ เออเออวางเอกสารกองไว้ตรงนั้น เดี๋ยวไปดู เออ ไปได้แล้ว ไม่ว่างคุย อันนี้ก็ ignoring นะคะ ไม่สนใจ ก็เป็นการทำให้คนอื่นเสียหน้านะคะ คนที่วิ่งมาหาเราก็จะเสียหน้า disdain ดูถูก ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเขานะคะ ก็เป็นการทำให้คนอื่นเสียหน้าได้เช่นกันนะคะ การพูดจาดูถูก ต่อไปนะคะ หลังถ้าเราโดนดูถูกแล้วทำไงคะ restorative face work นะคะ หรือ face restoration ก็คือ rebuild one's face after negative event นะคะ ก็คือให้กอบกู้หน้าตาตัวเองใช่ไหมกู้หน้าคืนหลังจากที่เจอเหตุการณ์ที่แย่ๆ negative ก็ในแง่ลบนะคะ restorative face work face restoration ต่อไปเมื่อกี้ทั้งหมดทั้ง 3 ข้อเลย เป็นของที่เกี่ยวกับการแบบว่ารักษาหน้าตัวเองนะคะ แล้วก็แบบว่าอาจจะไปทำลายหน้าคนอื่น แล้วก็อาจจะหลังจากถ้าเราหน้าของเราโดนทำลายมา แล้วก็กอบกู้หน้าตัวเองคืน ต่อไปอันนี้น่าสนใจ face movement นะคะ ปกติคำว่า movement แปลว่าการเคลื่อนไหวใช่ไหมอย่างเช่นการเคลื่อนไหวของนักสิทธิสตรี เพื่อที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งอะไรประมาณนั้นนะคะ Face movements นะคะก็คือ one needs to weigh between protecting one's own face or other face นะคะก็คือคนคนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง protecting นะคะก็คือการปกป้อง one's own face หน้าตาของตัวเอง or หรือนะคะ and ก็ได้นะคะ other face นะคะหรือหน้าตาของคนอื่น สมมุติว่ามีงานกลุ่มแล้วปรากฏว่าครูเขาอาจจะด่าเราทั้งกลุ่มเลย ก็อาจจะมีคนหนึ่งยอมรับผิดเพียงคนเดียว เพื่อจะได้ปกป้องหน้าตาของเพื่อนๆทุกคนในกลุ่ม หรือเราลองคิดถึงแบบว่าคนที่เขารักกันอยู่ในครอบครัวเดียวกันเขามีแบบว่ายอมรับผิดแทนคนในครอบครัวไหมเพื่อจะปกป้องหน้าตาในสังคมของคนที่อาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะตอนนี้ก็เรียกว่า face movements นะคะ One needs to weigh between protecting one's own face and or other face นะคะ ก็ขอบคุณมากที่รับฟัง กดไลค์ กด Subscribe ด้วยจ้า สวัสดีจ้า